ไทกะ เล่นใกล้ๆครับแล้วยกมาลูกนี้วิ่งสอดมาไทกะซัดโอ้โหชนคานครับ โอ้โหนี่สอดมาสวยแล้วนะครับ
ดูครับพักอกหนึ่งทีแล้วซัดโอ้โหกะแสกหน้าเลยครับ มาไพโรจน์เองก็หมดสิทธิ์ไปแล้วครับ อืม เปิดซ้ายมาแล้วในโมโอ้ยลูกนี้เซฟได้โอ้โหเป็น super save ครับ ว้า การแย่งพื้นที่เพลย์ออฟครับ
เอาละครับแปะมาจะให้ไคโอสอดมาลูกนี้แล้วได้กิ๊กเรียบร้อยมาแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ครับไทกาครับยิงให้ลำปางขึ้นนำโอ้โหเป็นประตูที่ต้องบอกว่าเขารอคอยนะครับ
นาทีที่หกสิบสองครับเป็นลำปางครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จังหวะยิงของ ไทกะของคัสซัมยูไนเต็ดนะครับไทกะมัตสึนากะ ดูจังหวะที่บอลตกพื้น คือก็ต้องชมความขยันของไคโอเหมือนกันนะครับที่ ไปช่วยเบียดครับ จังหวะที่เบิ้ลมาของเมทีไคโอไปช่วยเบียดแล้วดูครับ จังหวะสกัดเนี่ยมาเข้าทาง
เปิดมาด้วยเอาไปชนกันเอง อาจจะเป็นโอกาสท้ายๆแล้วครับให้มา ถ่ายออกขวา ไทกะ สไลด์ดักไว้ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเลยครับลำปางครับเปิดบ้านเฉือนชนะเชียงใหม่เต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ